สวัสดีค่ะ สาวไทยในลอนดอนพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้สาวไทยมาแยกต้น มะเขือเปราะที่ปลูกไว้ในถาดกันความร้อนนะคะ สาวไทยก็ แยกเรียบร้อยแล้วมาดูนะคะ นี่ใส่ตรงนี้นะคะ ไหน นี่ค่ะ แยกออกนี่มะเขือเปราะอันนี้นะคะ ก็แยกออกแล้วก็รดน้ำนะคะ มันก็จะดูเหี่ยวๆหน่อยๆนะคะ นี่ ต้นมะเขือเปราะนะคะ เดี๋ยวสาวไทยจะไปทำการแยกต้นพริกนะคะ พริกอันนี้นะคะ จะแยกใส่กระถางนะคะ กระถางแบบนี้นะคะ เพราะว่า มันเริ่มจะโตแล้วเห็นไหมนะคะ ทีนี้ สาวไทยจะใช้ดินนี้นะคะ แล้วก็ใส่ จะทำแบบเดียวกันกับ ต้นมะเขือเปราะเลยนะคะ มีเยอะเลยนี่ เดี๋ยวจะใส่ดินก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นต้นพริกอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ เพราะว่าสาวไทยทำเครื่องหมายไว้ด้วยนะคะ สีเขียวนะคะ สีเขียวนี่จะเป็น พริกอะไรเอ่ย สีเหลืองก็เป็นมะเขือเปราะ สีเขียวจะเป็นพริก นี่ค่ะ สีเขียวจะเป็นพริกอันนี้นะคะ นี่ทำเครื่องหมายไว้นะคะ พริกสี ออเรนจ์สีส้มนะคะ ขึ้นเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวทำการแยกก่อน เอาดินใส่กระถางนะคะ นั่งทำอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่าข้างนอกมันหนาว สาวอากาศที่อังกฤษก็ยังหนาวอยู่นะคะ แต่ไม่มีหิมะ ก็ถ้าทำในสวนหรือทำนอกบ้านนะ มันจะต้องหนาวแน่ๆ สาวไทยก็เลยมานั่งทำอยู่ในบ้านนะคะ ดิน สำหรับใช้ แยกต้นกล้า ก็ปลูก พริกสไตล์สาวไทยนะคะ ก็รอดูว่าสาวจะมีผลผลิตไหม นี่ค่ะสาวไทยก็เอา ดินใส่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเอา แยกต้นกล้านะคะพริก เขาเรียกพริกอะไรไม่รู้นะเนี่ย ดาวทองนะคะ เนี่ย สีนี้ขึ้นเร็วมากนะคะ เดี๋ยวจะแยกเป็นชิ้น เป็น กระปุกกระปุกไปนะคะ แยกใส่ค่ะ เอาออกมาหนึ่งต้นก่อน นี่ค่ะ
Hotel California.
นี่ เรียบร้อยหนึ่งต้นนะคะ ต้นที่โอ้สองอันเลย ต้นที่สอง สองต้นนะคะ เดี๋ยวจะใส่ดินเพิ่มนิดนึง ไทยก็ ใส่ เกือบจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวบางอันจะใส่สองต้น เพราะว่าเดี๋ยวกระถางมันไม่พอ เผื่อ บางกระถางมันไม่เกิดนะคะ บางต้นเผื่อมันไม่เกิดนะคะ จะใส่แซมอีกสักต้นตรงนี้ ยังไงเราก็ต้อง แยกใส่กระถางใหญ่อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ ถ้ากระถางใหญ่ก็ใส่สองต้น กระถางเล็กก็ใส่ต้นเดียว นะคะ นะคะพริกสีส้มนะคะ จะเป็นพริกอันนี้ เดี๋ยวจะให้ดู ก็แยกออกมาเรียบร้อยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมะเขือเปราะก็แยกใส่เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วสาวไทยจะไว้ตรงนี้นะคะ สีเขียวนะคะ ต่อไปจะทำพริกสี นี่สีอะไรเอ่ย นี่ สีฟ้านะคะ ดูก่อนนะ สีฟ้าจะเป็นของอะไร สีฟ้าจะเป็นพริกแดงจินดานะคะ ก็ขึ้นไม่เยอะนะคะ ขึ้นประมาณนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่ต้องการเยอะ เพราะว่าไม่มีพื้นที่สวนที่จะ เอาลงดินนะคะ เพราะว่าเราได้เยอะแล้ว ประมาณ 10 ต้นโอเคเลยพริกอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกใส่กระถาง ใหญ่ๆนะคะ มีกี่วัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21นะคะ ต้นกล้ามี 21 จะเอา อันเล็กๆอย่างนี้นะคะ ประหยัดพื้นที่นะคะ 21 เดี๋ยวทำการเอาดินใส่ก่อนนะคะ จะย้ายเม็ดนี้นะคะ ดูสิ เห็นไหม จะเอามาลงตรงนี้ค่ะ เลย ค่ะ เดี๋ยวมันโตอีกนิดก็จะเอาไปลง สวน เอาลงกระถางใหญ่นะคะ เสร็จแล้วนะคะพริกจินดาพริกแดงจินดาแล้วก็พริกเขียว นะคะ เดี๋ยวสาวไทยจะรดน้ำนะคะ เอานี้ออกก่อนให้มันชุ่มชื่น อันนี้ออก นี่ค่ะพริกแดงจินดานะคะ กับพริกเขียว ก็แยกใส่อันนี้ไว้นะคะส่วนอันนี้ก็พริกสีส้มนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวสาวไทยจะมาแยกอย่างอื่นต่อแต่คลิปนี้ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมา อัปเดต ว่า ต้นมะเขือเปาะกับต้นพริกแดงจินดากับพริกสีส้มมันขึ้น มี แข็งแรงดีไหมนะคะ